สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู Basic of Mintel Wanderer Reverberation ครับผม โดยสไลด์ทั้งหมดที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ ผมทำร่วมกับคุณชานมครับ ซึ่งตอนนี้ช่องเรามี playlist ใหม่ก็เป็น Wanderer Reverberation นะเนาะ และก็เล่นไปทั้งหมดประมาณ เจ็ด อี พี แล้ว ส่วนอันนี้ผมก็จะทำเอาไว้ลงในช่องนะครับ เผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่หรือคนเล่นเก่าก็ได้ อาจจะหลงลืมอะไรไปบางส่วนนะครับ จะได้ย้อนกลับมาดูในคลิปนี้ได้ครับผม Agenda ของเราก็จะมีทั้งหมด สี่ หัวข้อครับ หัวข้อแรกทำความรู้จักสกิล Reverberation ครับ หัวข้อที่ สอง เงื่อนไขสกิล Reverberation หัวข้อที่ สาม ครับ แนะนำการอัพสกิลและ status เบื้องต้น หัวข้อที่ สี่ แนะนำของสวมใส่เบื้องต้นครับผม เดี๋ยวต่อไปผมจะเรียกส่วนนี้ว่า reverb แล้วกันนะครับ มันจะได้เรียกสั้นๆ ง่ายๆครับ ในส่วนของ skill reverb นะครับ มี max skill อยู่ที่ level ห้า Fix Cast Time ศูนย์จุดห้า วินาทีครับ วี ซี ที หนึ่งจุดห้า วินาที Delay ศูนย์จุดห้า วินาที Cooldown ศูนย์จุดหนึ่งห้า วินาทีครับ เราสามารถแก้เงื่อนไขได้ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น Fix วี ซี ที Delay ยกเว้น Cooldown ศูนย์จุดหนึ่งห้า วิเท่านั้นที่เรายังแก้ไขไม่ได้ณ patch ปัจจุบันตอนนี้ครับรวมถึง patch อนาคตก็จะแก้ไม่ได้ ยกเว้นจะมีการออกของ cast มาให้เราถึงจะแก้ cooldown เป็นศูนย์ได้ครับ ใช้ลูกธนู สิบ ลูก ยกเลิกการใช้ลูกอม Target ครับ เป็น Enemy เนาะก็คือวางใส่ศัตรูไม่ใช่วางใส่พื้นครับ เอ โอ อี เจ็ดคูณเจ็ด ช่องครับ ประเภทการโจมตีเป็นเวทมนต์ magic สกิลไม่ crit hit ฟรี crit เกราะเวท def ก็คือทำเจาะเกราะร้อยทางสายเวท ก็จะตีมอนเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สกิลไม่มีทางติด critical ออกเป็นเวทธาตุตามลูกธนูที่สวมใส่ ในส่วนตรงนี้อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับ เช่นเราไปเก็บเลเวลที่ Nameless มันเป็น undead ครับ เราใช้ลูกธนูเงินไปตีมันก็จะแรงขึ้น และเมื่อเราจบ Nameless แล้วเราไปต่อที่ดันแมว แมวเป็นธาตุดิน เราใช้ลูกธนูไฟไปตีมันก็จะแรงขึ้นครับ นี่แหละคือหลักการทำงานออกเวทธาตุตามลูกธนูครับผม เราจะทำยังไงให้ reverb ออกสกิลรัวๆและออกสกิลแรงๆนะครับ การที่ทำให้มันออกสกิลรัวนั้น หนึ่ง ต้องทำ Light Lord ก่อนเนาะคำว่า Light Lord ก็คือทำ วี ซี ที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ หรือทำด้วย status ห้าสามศูนย์ ครับผม ขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำ delay กันครับ ถ้าเราไม่ทำ delay เลย เราจะออกสกิลได้ สอง ครั้งต่อ หนึ่ง วิครับ แต่ถ้าเราอยากได้ สาม ครั้งต่อวิเนี่ย เราต้องทำ delay สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ครับ สี่ ครั้งต่อวิ delay ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด สกิล ห้า ครั้งต่อวิ delay หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ สกิล หก ครั้งต่อวิ delay หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ครับ โดยในส่วนของ Wanderer เนี่ย จะค่อนข้างทำ delay ยากกว่า Mintel เพราะ Mintel มีสกิลบากิช่วย delay ไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ Wanderer ไม่มีเลยครับ เราต้องหาของลด delay มาเอง ซึ่งถ้าเราจะเลือกเล่น เบื้องต้นก็แนะนำเป็นในส่วนของ Mintel ครับ แต่ถ้าอยากเล่น Wanderer ได้ไหม ก็ได้เช่นกัน และเดี๋ยวผมจะหาของ delay มาทำให้ดู ในคลิปหน้าๆแล้วกันครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าทำให้รัวยังไงนะครับ ต่อมาเราจะทำยังไงให้ skill มันออกไปแรงๆครับ หนึ่ง ก็คือทำ เอ็ม เอ ที เค และ base level เยอะๆครับ base level เยอะๆเนี่ยเราก็จะสามารถอัพ int ได้เยอะมากขึ้น skill มันก็จะแรงมากขึ้นครับ สอง ทำตัวคูณเพิ่มความแรงครับ ของเพิ่มความแรง skill reverb ครับ เดี๋ยวหน้าถัดไปเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง B เปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค ครับ C ความแรงเวทธาตุการ์ดพวกนี้ใช้ได้ทั้งหมดครับมัฟก้าม้าหัวขาด Nightmare Ancient Mummy ความแรงเวทต่อ monster ขนาดธาตุเผ่า ตอนนี้ก็มีม้าขาวเวทครับที่ใช้ได้ ความแรงต่อคลาสทั่วไปบอสครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ option เนาะที่อยู่ติดกับเสื้อผ้าหรือไม่ก็อยู่ติดกับอาวุธครับ เมื่อรัวแล้วแรงแล้ว และจะทำยังไงให้ reverb ใช้ skill ได้ต่อเนื่องครับ เด้ง เอช พี เยอะๆ ลดการใช้ เอช พี ของปั๊มต่างๆครับ เราใช้ skill ของพระก็คือ Magnificat Song of Mana เพิ่ม เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เด้ง เอช พี เร็วขึ้น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่เลเวลเต็ม โดย Song of Mana เนี่ยเราต้องเต้นคู่กันนะครับ ทั้ง Mintel และ Wanderer สาม Service for You ครับ Max เอช พี บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดการใช้ เอช พี ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ skill นี้ใช้เฉพาะ Wanderer เท่านั้น Mintel ไม่มีครับ แต่ถ้า Mintel อยากได้ก็ต้องเอา Wanderer มาเต้นคู่กับผม เรามาดูของเพิ่มความแรง skill reverb กันบ้างนะครับ อันแรกครับก็จะเป็นในส่วนของ True Aposio Basil Card ครับ หรือเราเรียกย่อๆกันว่าการ์ด ที เอ เมื่อใส่กับอาวุธเลเวลสี่ครับ แล้วบวก สิบ ขึ้นไป มันจะได้ความแรง reverb หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าเราใส่ สอง ใบก็จะแรงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อมา Temporal Circuit Wanderer Mintel ครับ เมื่อหมวกบวกเก้าเนี่ย เราจะได้ความแรง reverb หกสิบเปอร์เซ็นต์อาวุธ Ancient Hero กับ Trumpet Shell เป็นในส่วนของ Mintel เพิ่มความแรง reverb สิบเปอร์เซ็นต์เมื่ออัพเป็น Patent Trumpet Shell เพิ่มความแรง reverb ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับแปรไววิปเคเป็นในส่วนของอาชีพ Wanderer ก็เช่นกันครับ เหมือนในส่วนของอาวุธ Mintel เพิ่มความแรง สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเป็น Patent Bear Y Whip เพิ่มความแรง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับลำดับถัดมาเป็นอาวุธ patch สิบเจ็ดจุดสอง ครับ Partigia Wave เมื่อบวก สิบเอ็ด ได้ความแรง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Partigia Spark ก็เช่นกันครับผม Wanderer Mintel Stone ทู ทั้ง สาม ส่วนบนและก็ส่วนหลังครับ ใส่ครบเซตได้ความแรง skill reverb ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เซตบวก สิบ นะครับ ได้ความแรง reverb สามสิบเปอร์เซ็นต์การ์ด Shining Pele กับ Playing Pele ครับ combo กันต้องใส่ประดับ แอล อาร์ ครับ ได้ความแรง reverb ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Automatic Module ครับ ของ patch สิบเจ็ดจุดสอง เมื่อใส่กับเสื้อบวก สิบเอ็ด เราจะได้ความแรง skill reverb สูงสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะใส่ได้ สอง เม็ด เม็ดละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของการ์ดเซต สิบเจ็ดจุดสอง ครับ เมื่อเราใส่ครบเซตทั้งหมดแล้วรองเท้าเราบวก สิบ เนี่ย เราจะได้ reverb แรงขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ สายสุดทำของแล้วได้ความแรง reverb สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติอะครับถ้าความแรง skill มันล้นแบบนี้นะครับเราก็จะถอดของออกบางส่วนแล้วไปใส่ตัวคูณอื่นๆแทนครับเราก็จะมาแนะนำการอัพ skill แล้วก็ status เบื้องต้นครับผม เดี๋ยวในส่วนนี้ผมจะขอไปไวๆนะสำหรับ skill นะครับ ให้เพื่อนๆ pause ดูเอาไว้นะครับ และก็อัพตามนี้ได้เลยครับ เล่นได้ตั้งแต่ Archer Class สอง ไปจนถึง Wanderer แล้วก็ Mintel เลยครับ อันนี้เป็นในส่วนของตัวผู้ชาย มาก็จะเป็นในส่วนของ skill Wanderer ครับอัพตามนี้ได้เลยครับ มันก็จะครบพอดีเลยที่ เจ็ดสิบ job Mintel ก็เช่นกันครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ status กันนะครับ ผมอ้างอิงตอนที่เราเลเวล สองร้อย เลย ไม่รวมถึงการใช้ไอเทมหนึ่งชิ้นที่ชื่อว่า Spirit of World หรือที่เพื่อนๆเรียกว่าบอลเขียวครับ ถ้าใครไปใส่ตรงนั้นเนี่ย อาจจะต้องปรับเปลี่ยนในส่วนของ status กันเอาเองครับ เพราะว่าบอลเขียวเนี่ย เมื่อเราอัพทั้งหก status ตรงนี้ครับ มันจะเพิ่มความแรงเวทธาตุต่างๆ ให้เราด้วยครับ ตรงนี้ก็ดูเป็นแนวทางได้เลย หรือถ้าใครอยากคำนวณเองนะครับว่าเลเวลเท่าไหร่ใช้ status อะไรก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของคุณไวแบแซดได้เลยครับ เรามาแนะนำของของใส่ reverb กันดีกว่าครับผม ขั้นแรกก็จะเป็นในส่วนของ Boosting Set นะครับ ในส่วนของอาวุธนะครับ reverb บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลด delay ลง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนของเสื้อครับ วี ซี ที ลบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ Muffler วี ซี ที ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ และ delay ลดลงไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ Shoe Fix Cast Time ลบ ศูนย์จุดห้า วินาทีครับ แล้วก็ Earring วี ซี ที ลดลงไป สิบ วินาทีครับผม ทั้งหมดเนี่ยครับผมไม่ได้พูดความแรงของ Reverb เนาะ วี ซี ที ลดลง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Delay ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่ไม่ได้พูดถึงความแรงเพราะอยากให้แก้เงื่อนไขพวก วี ซี ที กับ Fix Cast ให้ได้ก่อน เพราะถ้าเราแก้เงื่อนไขตรง วี ซี ที Fix Cast ไม่ได้ รวมถึง Delay ด้วยนะครับ มันจะรัว skill ออกไปไม่ได้ครับ เราก็มาคุยกันในชุดสวมใส่นอกกิจกรรมมานะครับ นั่นก็คือเซตเลเวลหนึ่งร้อย No Base Set ครับ เมื่อเราใส่ครบทั้งหมดนะครับ Shoe Muffler Ring เราจะได้ Fix Cast Time ลดลงไป ศูนย์จุดห้า วินาที Delay ลดลงไป ห้า วินาที วี ซี ที ลดลง สิบห้า วินาที แล้วก็ Reverb แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาเป็นเซตกลางนะครับ นั่นก็คือเซต Imperial ที่เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใส่ร่วมกันทั้งเซต ลด วี ซี ที ลงไป ศูนย์จุดห้า วินาที ลด Delay ห้า วินาที ลด วี ซี ที ยี่สิบสี่ วินาที แล้วก็ Reverb แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เซตสุดท้ายครับ นั่นก็คือ Great Set ครับ เมื่อใส่ครบเซต วี ซี ที ลดลงไป ศูนย์จุดห้า วินาที Delay ลด ห้า วินาที วี ซี ที ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ Reverb บวกขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม โดยในเซตพวกนี้นะครับ เราได้จากการเดิน quest สิบหกจุดหนึ่ง ถึง สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ครับ ถ้าใครใช้ใบผ่าน quest สิบหกจุดหนึ่ง สิบหกจุดสอง คุณจะไม่สามารถเอาเหรียญมาแลกเซต No Base แล้วก็แลกเซต Imperial ได้ครับ ช่วงเลเวล หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย เราควรจะใส่อาวุธอะไรดีก่อนที่จะมาอยู่กันนะตรงนี้ครับผม ซึ่งถ้าใครเล่นกิจกรรม สี่ ปีที่จะเข้ามาถึงในเดือนพฤษภานี้นะครับ คุณใส่ชุดกิจกรรม สี่ ปีเวลไปได้เลยครับ ผมบอกเลยว่าเซตนั้นน่ะจะเวลให้ได้ถึงประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ และคุณค่อยมาเปลี่ยนในส่วนของอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นของ cash หรือของ patch นะตรงนี้ครับ แต่ใครเล่นนอกกิจกรรมนะครับ ช่วงเลเวล หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อย ร้อยสิบเก้า ให้เราใส่เป็นอาวุธ Infinity ที่แลกได้จากดัน Infinity ก็ได้ครับ มันมีทั้งแส้และเครื่องดนตรี หรือใครบอกว่ามันหาแลกยาก ก็ใส่ในส่วนของอาวุธ Crimson ได้เช่นกันครับ ความแรงช่วงแรกๆตรงนั้นน่ะสามารถ หนึ่งถึงสอง ฮิต มอนที่เราเก็บเลเวลกันได้สบายๆครับ เมื่อเราเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ให้เราหันมาใส่ในส่วนของอาวุธธานอส เพราะมันบวก เอ็ม เอ ที เค เราอีก หนึ่งร้อยสามสิบ หน่อยๆครับ แล้วเมื่อถึงเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ เราหนีไม่ออกแล้วครับ เราต้องเลือกเล่นระหว่างของ cast กับของ plat ครับ เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลย เรามาดูในส่วนของของ cast กันก่อนนะครับ เอ็ม เอ ที เค บวก สามร้อยห้า หน่วย reverb แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวททุกธาตุแรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ Fix Cast Time ศูนย์จุดห้า วินาที Enchant ได้ สอง สล็อตครับ แต่เป็นการ Enchant ด้วยของ cast ซึ่งของ cast ทั้ง สอง ชิ้นเนี่ยนะครับ แรงได้โดยไม่ต้องสน Enchant ครับ ทางเลือกด้านฝั่งขวาครับ ก็เป็นปาทีเกียสปาร์กับปากีเทียสเวฟเนาะ เอ็ม เอ ที เค บวก สองร้อยสามสิบสี่ ครับ เปอร์เซ็นต์ reverb เนี่ยแรงเท่ากับฝั่งซ้ายเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ฝั่งนี้จะมีลด วี ซี ที ให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ผมมองว่ามันดีอีกหน่อยหนึ่งก็คือลดการใช้ เอส พี reverb ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม Enchant ได้ สาม สล็อต ความยากง่ายในการ Enchant เนี่ยขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะเลือกไปตีมอนตัวไหน เพราะ Enchant มันสามารถหาได้ในเกมแล้วก็หาได้เรื่อยๆครับ อาวุธ สอง ชิ้นนี้drop จากมอนมี Enchant ติดมาให้ หนึ่งถึงสอง ช่อง ถ้าเราไม่พอใจเราสามารถใช้บาร์มิล ticket ไปแลกเป็นใบ Enchant เพื่อมา re-off มันได้เรื่อยๆครับผม อาวุธ plat นะครับจะแรงกว่าอาวุธ cast เมื่อเรา off ตรงเผ่าแล้วก็ตรงธาตุที่เราไปตีครับ แต่ของ cast ก็ยังจะแรงเสมอ ถ้าเรามีการ off ตรงเผ่าตรงธาตุเช่นกันกับอาวุธ plat ครับผม ก็เลือกกันได้เลยตามสะดวกใจครับ ถ้าฝั่งนี้แพงก็หันมาใช้ฝั่งนี้แรงลดลงไปหน่อย แต่ก็ดีกว่าไม่มีใช้นะครับ ส่วนเรื่องหมวกเสื้อผ้าเครื่องสวมใส่อะไรเนี่ย ให้ไปดูใน playlist Wanderer Liberation แล้วกันนะครับ ตอนนี้ทำไป เจ็ด อี พี แล้ว ก็น่าจะพอมองออกแล้วว่าควรสวมใส่อะไรบ้างนะครับ ไม่พูดในคลิปนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวมันยืดยาวเกินไปครับ ใครดูมาถึงนะตอนนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่องของเรากำลังมุ่งหน้าสู่ แปดพัน Subscribe อยากถึงเร็วๆแล้วเนาะ และยังไงเนี่ยผมก็ฝากไปกดไลค์ Follow Fanpage Viva-Tz ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้แฟนเพจของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ แปดพัน Follow หกร้อย กว่าไลค์ก็อยากให้มันถึงสัก หนึ่งพัน Follow นะครับ ใครยังไม่ได้กดก็ไปกดได้เช่นกันครับ ส่วนมุมขวาตรงนี้ตามอัธยาศัยได้เลยครับ ชอบตรงไหนเอาตรงนั้นครับ สำหรับวันนี้วีว่าขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ